ฉันไม่รู้ <laughs> ฉันอะไร อินอินไลอินไล อินทรวิเชียรฉันท์ถูกป่ะอินทรวิเชียรฉันท์มีหน้าตาของครุลหุเป็นไง อ่ะ ลหุอยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่ สามหกเจ็ดแล้วก็เก้าถูกป่ะเป็นอย่างนี้ถูกไหม ทีนี้ นักเรียนดูให้ดีนะฉันทลักษณ์ประเภทนี้ มีฉันทลักษณ์อีกประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่ฉันที่ใกล้เคียงของเขาเลยข้างหน้าห้าข้างหลังหก เราเรียกอะไรลูก อ่าเราเรียกกาบยานีสิบเอ็ดน้องๆดูนะเวลาข้อสอบถามน้องๆน้องๆเทียบยังไง เวลาข้อสอบถามเนี่ยถ้าเป็นกาบยานีเนี่ยคือข้างหน้าห้า ข้างหลังหก แต่กาบยานีเนี่ยจะไม่ได้บังคับลหุที่สามหกเจ็ดเก้าหมายความว่าของเขาจะเป็นครุทั้งหมดเลยก็ได้หรือลหุทั้งหมดเลยก็ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นอินทรวิเชียรเนี่ยจะต้องเป็นลหุที่สามหกเจ็ดเก้าเท่านั้น นะครับทีนี้เหลืออีกประเภทหนึ่งที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยถ้าเป็นแบบนี้ อ่าอันนี้อันนี้ที่มาคู่กันในข้อสอบบ่อยๆน้องๆดูฉันทลักษณ์นี้ ใกล้เคียงกับอินทรวิเชียรของเราเลยใช่ปะอินทรวิเชียรเป็นแบบนี้ แต่น้องเนยอ่านน้องเนยจะเห็นว่าตรงนี้ครับเห็นไหม เราเอาตรงนี้ น้องๆเห็นที่ว่างตรงนี้เห็นไหม ข้างหลังข้างหลังเราไม่มองข้างหลังเหมือนกันเป๊ะเลย ถูกป่ะแต่ข้างหน้าเนี่ยเราเห็นตรงนี้ว่างอยู่เรานำละหุสามสามคำเนี่ยละหุสามพยางค์เนี่ยมาแทรกเข้าไป ถูกไหมจากสิบเอ็ดมันจะกลายเป็นสิบสี่เรามีชื่อว่าอะไร วะอะไรคะวสันตาดิโลกฉันสิบสี่ ถูกไหมครับจริงๆเราต้องระวังจริงๆฉันมันมีมากกว่านี้ถูกปะถ้าน้องๆนักเรียนเรียนในเรื่องอะไรบ้างมัทนาพาธาถูกไหมหรือม หกเราเรียนเรื่องสามัคคีเพศคำฉันถูกไหมครับเราก็จะเจอฉันประเภทเนี้ยเยอะ นะครับอ่าก็จดไว้แล้วก็ไปอ่านทบทวนเป็นประจำ นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ